หนึ่งสอง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผ ม
ครับมื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับเฮาสองคนเนาะ
ครับผม
ซึ่งมีโอกาส ได้เบิ่งยากขนาดนี้เฮาสองคนนี่ บ่มีโอกาสได้เบิ่งง่ายบ่ได้เด้
ช่วง แมน <laughs> เพราะว่าช่วงนี้นี่โอ้ย
ยากไปยากมัน
มันยากไปยากมันแม่นเลยดีครับ
ตั้งแต่เสีย30,000มานี่ให้ว่า บ่ออกจากเฮียนเลย บ่ถือเรียก30,000ครับผมแต่ว่าสำหรับมื้อนี้เนาะเฮาพา
โอ้ย เออ
FC ทุกท่านมาอยู่ณสถานที่ที่ มงคลมากๆถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ ซึ่งบ้านนี้
ที่ไหน
ตัวเจ้าของที่นี่เห็น วัตถุหรืออีหยังจักอย่างนี่ลอยขึ้นมา เป็นแสงว่าซั่น
ลอยขึ้นมาเป็นแสง
ซึ่ง แต่ว่าเพิ่นมีการถ่ายเก็บคลิปภาพบรรยากาศในความดิ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นสิเห็นอย่างนั้นเดี๋ยวเฮาไปฟังจากปากเพิ่น
ครับ
ซึ่งเฮากับบ่ทันฟันธงว่าเป็นอีหยังดอก
อืม
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นโทรหาแต่เช้าพุ่นน่ะว่าแสงโอ้โหประหลาดถ่ายทั้งถ่ายรูปทั้งหัวตั้งเลยสั้นสบเลยหัว
เดี๋ยวอันนี้ที่เพิ่นเห็นนี่เพิ่นเห็นแต่มื้อใด
เพิ่นเห็นตั้งแต่คืนสองคืนที่ผ่านมา
ตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนนี่เห็นตอนกลางคืนเห็นเป็นแสงว่าซั่นแต่ว่าเฮาก็ยังบ่ว่าแสงหยังแต่ว่าเพิ่นเว้าสิละทึกกว่านี้ก็เฮาเว้านี่
ครับ ครับ อืม
วันต่อไป เพราะผมฟังผมว่าเราเว้าจังซั่นผมฟังเราเว้าวังหนึงนี่
ครับ
ผมยังขนคิงลุกเลยป๊าดบารมีปู แต่สำคัญไปกว่านั้น เนาะ เลขงวดวันหนึ่งเข่า แล้วก็ว่าแม่นเขางวดเดียวเขาหลายงวดพร้อมจะเฝ้าเว้าค่อยเว้าของวันจบ
ผมก็ว่าอยู่นี่ผมสิเว่าหลายเทื่อแล้วนี่เอ้า
เดมือกิเรกิเรมาอยากเว้าเดี๋ยวจะเฝ้า
เอ้า
เลขถึกหลายงวดแล้ว
ครับ
แต่งวดสำคัญงวดวันหนึ่ง
เออ
ในขณะที่หลายๆสำนักหลุดเนาะ
ครับ
ทั้งพี่เขา บ้านนี้
คือเอ้า ก่อนหน้าที่เลขสิออกนี่ ได้ตัวเลขไปบ่
ก้อนหน้าที่เลขที่ออกเห็นบ่ได้ล่ะเนาะ ได้ไป
เป็นหยังคือบ่บอก
บอกจังไหนข่อยหัวกระหู้บางหนึ่ง
พูนผู้ยืนอยู่หลังกล้องพุ่นคนหู
ค่ะหนูก็ลืมส่งให้
อันนั้นเพิ่น ใจบุญเนี่ยเพิ่นส่งให้ตลอดเด้ส่งเลขให้ก็เลขเขาทุกวันน่ะแต่ว่านี่ไปวนวีวนว่ายกันครับหลายทางเนาะแนวเฮาทำงานจังซี่เฮาไปหลายหม่อง
ครับ ครับ แมน
เพราะฉะนั้นก็เฮาก็สิอดบ่ได้ว่าซื้อกับซุหม่อง
เนาะ
แล้วบัดนี้ทุกหม่องก็บ่ถือบัด เฮาก็เลย30,000ปิวแวนเลย
อย่าเว้าดูเลยอันสามมือนี่โอ้ย
บ่
มันตอกย้ำไหม
สองงวดเนี่ย
เดี๋ยว
สองงวดมานี่เจ้าเบิดไปเท่าไหร่ละสามงวดมานี่
มันบ่มันธรรมดาดิมันบ่เฉพาะว่า30,000นี่มันมีความหมายหลายอย่างดิ
แม่นบ่
3กับ0นี่ช่วงนี้อย่าเพิ่งเว้าเถอะ
บ่ห้ามเว้าเลี้ยงไข่ก่อนตอน
แม่น
กันว่าเลี้ยงไก่นี่ผิดหวังหลายขนาด ซ้ำไหลเมื่อเช้านี่ก็เลยได้ทอดไข่กิน
ทอดไข่กินเมื่อว่านนี่ต้มไข่ก่อน
ต้มไข่
ครับ เพราะว่า
หลังจากเบิดเงินแล้ว บ่มีเงิน
ยังดีที่ในห้างมีไข่ในมีไข่
โอ้
นะยัง
เลี้ยงไก่ไว้ห้างหนึ่ง
แมน
ไม่บอนเบิ่งเด้อกันไปทูบกันเลาะมันสิบ่แล้วอย่าไปทูบเด้อทอดบ่ได้ดิมันเป็นโต
โอ้
ทอดแล้วก็บ่แซ่บดอก อ่ะบัดนี้บ่เสียเวลาเนาะเพิ่นสิว่าปันว่าเบิ่งคณะตลกบ่บัดสิว่าบัดนี้เฮาไปฟังความระทึกนะครับ กันชัดๆจากผู้ประสบเหตุการณ์นี้ ซึ่งเพิ่นบอกว่าเป็นปู่พญานาคปู่องค์ดำนี่เพิ่นวางสั้น
บอก FC เฮาแน่ว่า
ว่า
ไผเป็นคนประสบพบเจอ
ให้เพิ่นเห็นหน้าเองซะอย่าให้ว่าเถอะ
บ่
ให้เพิ่นเห็นหน้าเองซะมันบ่ตื่นเต้น
บ่ตื่นเต้นบ่
ความหมายเพิ่นเขาก็เกี่ยวเข้ามาดิใบมะขามติดหน้าเอเลียดอยู่เพิ่นบ่เอาออกจักเม็ดดิเนี่ย
ผมสงสัยอยู่เป็นหยังเพิ่นอาบน้ำมันคือบ่ถอดเสื้อ
ไปตากแดดเกี่ยวเข่าเฮียครับ
เอาเงื้อบ่นี่เงื้อบ่
ฉะนั้นแล้วเป็นการประหยัดได้อีกข้างหนึ่งเกลือเราไม่ต้องซื้อขูดเอาอยู่เสียดีรถครับผม
ครับ เอาไปฟังเพิ่นต่อไป
โอเคครับผมอ่ะหันกล้องไปทั้งพุ่นบัดนี้นะ ให้เพื่อนเดี๋ยวเขาถามอยู่หลังกล้องเนาะให้เพื่อนอยู่หน้ากล้อง นะครับ1 2 3เรียบร้อยไปนี่
อ้าวบาทนี่
นี่ละผู้ประสบเหตุก็ได้
ครับ
ผู้ประสบเหตุการณ์จริง
ก็คือสิคุณหนาคุณตากันอยู่ดอก
คุณนาคุณตา
แต่ว่าผมได้ยินแววๆดิ
ว่า
มีคนถูก3 ล้าน
มีคนถือ3 ล้าน
ครับ3 ล้าน
งวดนี้นะ
แมน
ถือน้ำเพิ่นนี่บ่
แมนครับ
บุ้ย ก็เอาซื้อต่อซื้อว่าจังไดมีเบอร์โทรเพิ่นบ่ครับผมสิโทรไปยืมจัก200,000นี่นะ
งวดก่อนครับงวดก่อนถูก3 ล้าน
โอ้งวดนี้เพิ่นถือบ่
ถือคือกันครับได้ประมาณจะ ครึ่งล้านแล้วมั้งครับ
โอ้ได้เครื่องล้านก็คือ500,000นั่นเองเด้อพ่อพี่น้องเด้อบ่แม่น600,000นี่เครื่องล้าน
เพิ่นเป็นแอดมินทางของวัดป่าพูดจันหอม
โอ้ สาเหตุที่เป็นหยังค่อยได้ไป รู้จักกับเพิ่นทั้งผู้จันหอมนี่ที่ไปที่มาเป็นจังไดค่อยได้ไปให้เลขให้เบอร์เพิ่นทั้งพุ่น
ก็คือมีสายญาณเป็นพี่น้องกันนะครับผมก็เพิ่นก็เป็นหมู่พวกกัน
ครับผม
ก็ได้เป็นลูกหลานปู่ย่าก็ไปเฮ็ดบุญทานซอยสร้าง
ครับผม
ครับผม
ครับ
ก็เลยได้ชักดึงน้องไปร่ำถวายปู่ย่า
โอ้หมายถึงน้องพรีมเนาะคือลูกสาวเฮานี่ล่ะ
แม่น
แม่นบ่
แม่นครับ
โอเคครับผม แล้ววันนี้ ในส่วนที่เฮาประสบเหตุนี่อันนี้ดิน่าสนใจมากนี่ก็คือเฮาประสบเหตุการณ์ว่ามีลูกไฟลอยมาจังใดจังใดสาเหตุจังใดค่อยได้มาพ้อลูกไฟและก็ขึ้นอยู่ไสเนี่ยเอาเมื่อที่ถามเที่ยเดียวให้มันแล้ว
สดๆร้อนๆเลยครับเมื่อคืนนี่ประมาณ
เมื่อคืนนี่บ่เดี๋ยวนี้
แม่นครับ
นั่น
ประมาณ เที่ยงคืนนิดๆผมจีลุกขึ้นมาไปเฮ็ดธุระส่วนตัว
เฮ็ดธุระส่วนตัว
พอดีโยลงมาจากหัวขั้นใดก็เลยเห็นพอดีก็เลยข้างกันไปปลุกเมีย เฒ่าๆลุกมาเบิ่งอันนี้แต่ว่าอย่าทักอย่าทวงเด้อให้สาธุเอา
โอ้
พอดีเมียเลยลุกขึ้นมาเบิ่งนำเอาสาธุสาธุพอสาธุดูๆปุ๊บว่าให้เขามาหา
ครับผม
บัดทีนี้ก็เลยบอกปู่แม่น้องพิมพ์นี่
ครับผม
ให้ยื่นโทรศัพท์มาให้
ครับผม
ผมเลยย่างเข้าไปใกล้เพื่อจะบันทึกภาพ
ครับผม
แต่ว่าพ่อจะถ่ายวิดีโอในเครื่องโทรศัพท์นี่บ่สามารถเห็นลูกแก้ว
อืม
แต่ว่าพ่อเอาโทรศัพท์ลงอยู่ต่อหน้าครับ
โอ้
เรื่องจริง แล้วบัดทีนี้ผมก็เลยลองอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ถ่ายรูปเลยเปิดแสงไฟเกินแฟลชเนาะ
ครับ
กด2-3ครั้งแต่ว่าในภาพที่ว่า2-3ครั้งแรกนะคือจะบ่เห็นองค์ปู่
อืม
แต่ว่าปรากฏตัวเลข บัดทีนี้โอ้แม่น้องพิมพ์เลยว่าเพิ่นจะบ่อยากให้ถ่ายก็เลยเอะใจ
ครับ
ก็เลยว่าลูกหลานขออนุญาตบัดคำเด้อปู่เด้อ
ครับผม
ลูกหลานขอบันทึกภาพแน่เพื่อเป็นบุญบารมีแก่ลูกแก่หลาน
อืม
ก็เลยยกมือใส่หัวปุ๊บกดเทื่อที่4ครับ
เทื่อที่สี่
นั่นแหละปาฏิหาริย์ติดองค์ปู่
ติดองค์
เรื่องจริงครับมีหลักฐาน
แสงมงๆอยู่ในกายไอ้ภาพที่ปรากฏขึ้นหน้าโทรศัพท์นี่เป็นองค์ปู่
แม่นครับ
แต่ว่าเฮามองไปนี่เห็นเป็นแสง
แม่น
แม่นบ่
แม่นครับ
อืมองค์ปู่ในนาทีนี้คือองค์ปู่อันใดบัดนี้องค์ปู่หยังบัดนี้องค์ปู่ดำ
องค์ปู่ดำ แม่นครับ
หมายถึงพญานาค
แม่น
แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้นั่น
ปู่องค์ดำ
ปู่องค์ดำ
ครับผมปู่
แม่น
ปรากฏขึ้นเลย
แม่น
เฮาพ้อเหตุการณ์ลักษณะนี้บ่อยบ่ครับผม
นี่ครับครั้งที่3
ครั้งที่3
แม่นครับ
ตั้งแต่มาอยู่นี่แม่นบ่
แม่นครับก่อนสิก่อร่างตั้งศาลให้ปู่ย่า
โอ้
กับเพิ่นมาหาจะยามมื้อเว้น
ครับผม
แล้วครั้งที่2ก็ย่างหายเขาต้นมะขาม
ย่างหายเขาต้นมะขามต้นนี้อ่ะ
เดี๋ยว
แม่นครับ
ยามมื้อเว้นก็มา
แม่นครับ
ยามเว้นก็เห็น
เอ้ายามมื้อเว้นนี่เพิ่นมาเห็นลักษณะจังไดครับ
คือผมนอนกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่ก่อนตะกี้คือพ่อน้องพิมพ์เนี่ยเป็นคนที่ว่าเว้าเสียงดัง
อืม
คือให้น้องพิมพ์
ครับ
อืม
เดินมาซีหน้า
อืม
มึงฮู้จักบ่ว่าเขาเป็นไผ
อืม
กูสากไว้ให้เขามาซอยสู่รู้ตนซาด
อืม
เขาเป็นหลานพ่อปู่ศรีสุโธคนที่สี่
โอ้โห
อันนี้เรื่องจริงครับสาธุได้
ครับผม
แล้วบัดนี้ผมก็เก็บความลับนั้นไว้มาตลอด
อืม
ได้ไปถามข่าวในบ้านแล้วเจ้าของที่ว่า แต่ก่อนตะกี้อยู่นี่มันมีหยังเกิดขึ้นบ่
อืม
เพิ่นเลยอธิบายให้ฟังว่าเจ้าของที่ที่เอาไปเสี่ยงจนคุกเข่าจนยาตายที่ผมเคยให้คลิปไปแต่แรกๆก่อนจะตั้งศาลครับ
ครับผมเพิ่นเอาไปเสี่ยง
แม่น3 มื้อครับ
อืม
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่
ผู้ที่ถือเอาไปเสี่ยง
แม่นครับ อันนี้คือ
3 มื้อ
แม่น
บ่ตาย
บ่ตายเสือพาดบ้าคุกเข่าจนยาตาย
คุกเข่าอยู่หั่นล่ะ
นะแม่นครับบางต้นไม้นะ
ไปไสก็ไปบ่ได้เพิ่นให้อยู่หั่น
แม่นแล้วก็ไทบ้านนี่มาหาซอยกันย่างกายผู้ที่ถือเอาไปซ่อนนะ
ครับผม
เพิ่นเห็นอยู่แต่ว่าเอิ้นผู้ใดก็บ่ได้ยิน
หมายถึงคนที่ถือเสี่ยงเนี่ยนั่งคุกเข่าอยู่หั่นเห็นผู้ที่มาหาอยู่ไกลไปไกลมาอยู่
แม่นครับแม่น
แต่ว่าผู้ที่ถือเสี่ยงนี่ถามอยู่ถามว่าถามผู้ที่มาหาน่ะ
ฮ้องเอิ้นฮ้องเอิ้น
ฮ้องเอิ้นอยู่
ครับ
แต่บ่มีผู้ใดสามารถได้ยินแล้วก็บ่เห็นครับ
โอ้
แต่ว่าความเป็นมาเป็นหยังเพิ่นพ่อดำนี่คือเอาไปซ่อน
ครับผม
ถ้าศักดิ์สิทธิ์อีหลีอยู่นี่ ให้ผู้ขาถือเลข3ตัวสิหาพระเขาพระนามให้กิน เขาพอเราเป็นคน มัก บอกใส่ติ่งอย่างเนี้ย
ครับผม
พอถือเลขสมัยตะกี้120 บาท ได้เงินบ่หน่อยดิสมัยตะกี้แต่หลายปีแล้ว
ครับผม
ก็เลยมั่วได้เงินค่าหวยค่าเบื่อมาโชคมันกันไปหาเลาะ สังสรรค์
ครับ
ลืมข้าวว่าเจ้าของบนบานอีหยังไว้
โอ้ลืมข้าวว่าเจ้าของเว้าไว้
มาบอก
แม่น
เว้าไว้แต่บ่มาแก้ บ่มาเฮ็ดตามที่เว้า
หลังจากที่ว่าไปเลาะกินเหล้าได้มื้อสองมื้อนี่แหละ ประมาณตี 4บ่ เพิ่นเลยมาเอิ้นพาไปเลย
เอิ้นไปเสี่ยงนี่
แม่น
โอ้
ถามไทบ้านหน่อยครับนี่โค้งนี่
ครับผม
อันนี้คือเป็นเรื่องจริงประวัติที่เป็นมาครับ
ปู่เอาไปเสี่ยง
คือเรื่องจริงครับ
ครับผม แล้วบัดนี้ภาพถ่ายเฮาที่เฮาเก็บไว้นี่มีบ่
มีครับ
มีเนาะ
แต่ยังเว้นเห็นเป็นลางๆอยู่แต่ว่าต้องเบิ่งตอนขึ้นชัดมากเลยครับ
บ่
เดี๋ยวผมจะส่งหลักฐานเข้าทางของทาง
ทางช่องไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสิแชร์ให้กันดอกแล้วก็สิเอามาแปลให้
ครับ โอเค
FC เบิ่ง
โอเคครับ
ครับผม
แต่ว่ายังมีช็อตเด็ดครับ
ครับผม
หลังจากที่ว่าผมถ่ายภาพติด
ครับ
เฮ็ดธุระหยังเรียบร้อยก็จมปากจมคอบอกปู่ก็เลยนอน
อืม
อีเหลืออีเลืองเลยคำว่าอีเหลืออีเลืองนี่คือคล้ายๆคนนอนละเมอ
โอ้
เพิ่นมาหัดผมไหมหัดมาฮอดช่วงขี้ตะแล่
ครับ
บัดทีนี้อัน <coughs> เพิ่นบ่ได้ทำลายครับ
ครับผม
บัดนี้แต่ว่าผมละเมอขึ้นมาผมเลยเอามืออันเกี่ยวเพิ่นออกห่วงห่วงห่วงแม่นหยังนี่แม่นหยังนี่ว่าซั่น
อืม
แต่เพิ่นบ่ได้ทำลายผมเลยมือเพิ่นออกมือที่ว่าเพิ่นเกี่ยวอ้อมผมอยู่
แกะออกเอาดึงเพิ่นออก
แม่นเพิ่นพอมือออกแล้วเพิ่นก็อยู่หั่นล่ะ
อืม
ก็เหลียวเบิ่งผมอยู่หลังจากนั้นก็บ่เฮ็ดหยังบัดนี้ก็เลยผู้เมียเลยเอิ้นเอา
อืม
เฒ่าเลยฝันว่าจังซี่จังซี่เด้อว่าปู่มาหัด
ครับ
รอบสองยังซ้ำอีก
อืม
หัดอยู่คิงนิ่งแล้วก็แผ่พังพานใส่ผมเลย
ครับ
โอ้ยขนลุกอันนี้คือเรื่องจริงครับ
ครับผม แล้วบัดนี้เนาะคันแต่เก่าคันฝันเห็นเพิ่นหรือว่าเห็นเพิ่นจังซี่เคยได้โชคได้ชัยนำเพิ่นเนาะ
ได้ครับ
เคยเพิ่นมาให้โชคให้ชัย
ได้ครับ
งวดนี้บัดนี้ เห็นในลักษณะนี้นี่ในส่วนพ่อน้องพิมพ์นี่มีความคิดเห็นว่าจังใดหรือว่ามีแนวทางฝากตอนพ่อพี่น้องเฮาบ่
แต่ว่าอันนี้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาทาง FC เฮาหลายๆท่านครับ ให้ลองพิจารณาเบิ่งแปลช่วยกัน
อืม
เมื่อวานนี่เป็นวันที่เท่าใด
เมื่อวานนี่วันที่17ครับ
17กึ่งขามวันที่18แล้วลองพิจารณาเบิ่งครับตรงกับบ้านเลขที่แต่เก่าบ้านเลขที่เดี๋ยวนี้ถือคนก็ลืมแน่แล้ว
อืม
851บ่815บ่
ครับ
851/363
851
ทับ
ทับ363
ครับ แล้วมันบังเอิญมันตรงกันนี่
บ่
17ย่างเขา18แล้ววันที่นี่องค์ปู่พญานาคตีเป็นเก้าก็ได้เจ็ดก็ได้แล้วแต่ผู้แปล
ครับผม
ครับผม
ความคิดเห็นส่วนตัวเลยครับน่าสิเปลี่ยนตัวใดพอน้องพิมพ์ตีร่องมึงรู้บัด
ผมจะให้ไปบ้านเลขที่ปู่เพราะว่าเพื่อนมาหาผมอยู่นี่
ครับผม
ครับผม
โอ้851นี่เลยเนาะ
ครับผม
ตัวทับเอาวะ
ตัวทับบ่เอาครับ
ตัวทับบ่เอา
ตัวทับบ่ฟัน
ตัวทับไม่ฟัน363ไม่ฟันนะครับ
ครับ
ฟันไปที่851
ครับ
เนาะ
บ้านเลขที่
แล้วก็ล่องเนี่ยครับ เพราะว่าน้ำผู้ชายนี่
6
เท่าเป็น7
5 6ฮะ
5 5ก็ได้6ก็ได้
ครับ
ปู่เป็น7เป็น9เพิ่นมาเกี่ยวผมอยู่
ครับผม
ครับ
สิตีจังไดบัด
57
57
แม่นครับ
เท่านั้นเลย
แล้วก็59
57และ59
เท่านั้นแหละครับ
โอเคชัดเจนนะครับมาสัมภาษณ์พ่อน้องพิมพ์ข้างไหนนี่ให้ว่าชัดเจนมากในส่วนตัวเลข
ครับผม
ชัดเจนมาก
อันนี้คือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นครับ
ครับผม
ที่แรกว่าสิบ่แจ้งข่าวผู้ใดดิสิเก็บความลับนี้ไว้
ครับ
จะไปเก็บ
มื้อแรกว่าสิมาจุดธูปเลย
โทรหาหนูแต่เด็กๆคุณ
เพราะว่าก็ติดต่อในทีมงานสายลับอยู่
ครับ
บัดนี้เพิ่นบ่รับสาย
อืม
ก็เลยว่าสิปรึกษาเฒ่านะว่าสิเอาจังไดไปจังไดมาจังได
ครับผม
มันสิเกิดผลดีแก่เฮาบ่
ครับผม
เขาสิว่าเฮาอุปโลกบ่นะครับ
ครับผม
แต่อันนี้มันมี DNA อยู่
ครับผม
ครับ
ก็คือที่จริงแล้วก็ติดต่อไปทั้งใจบุญน้ำอยู่บัดนี้ก็เลยได้มาปรึกษากันว่าเอ๊ะน่านำเสนอบ่สิ่งที่เห็นเนี่ย
นี่ครับงวดล่าสุดเพิ่นถือกหลายเพิ่นก็มาถวายกระถางครับพ่อหลวงพี่ไปเขียนให้ทั้งบนทั้งล่าง
ที่ว่า160ถ้ากับเป็น
ไปหาพุ่มกกโพ
บ่แม่นที่ว่าไปอีหยังก็
ไอ้ล่าสุดผู้จันหอม
สวดมนต์108
แล้วก็กลับมายำคำมาสวดมนต์อยู่นี่
อืม
ประมาณนี้ครับผม
ครับผม เอาก็ในส่วนนี้เนาะก็
ครับ
ฟังแล้วก็คิดเห็นจังใดนะครับพ่อพี่น้องก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมอันนี้ก็บ่ได้ว่าให้เชื่อดอก
แม่น
เนาะ
ครับ
แม่น
แต่พินิจพิจารณา
ครับ
คนเฮาประสบบ่คือกันเนี่ย
แม่นครับ
สัมผัสก็สัมผัสไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ฉะนั้นแล้วนะครับก็สิมีบางท่านที่บ่เคยพ้อในลักษณะนี้อันแม่นบ่อันนี้ก็ให้ใส่ดุลพินิจวิเคราะห์เบิ่งดีๆนะครับในส่วนตัวพ่อน้องพิมพ์เองเชื่อ
แม่นครับแม่น
1000%
ครับ
ผมการันตีครับ
บารมีองค์ปู่
คือเป็นเรื่องจริงครับ
ครับผม
บ่ได้อุปโลกแล้วก็ถ่ายภาพติดนะครับ
ครับผม
แล้วก็เห็นกับตานางเมืองสองคนนี่ครับผมสาธุได้ตอนน่ะปู่ย่านี่ครับคือเป็นเรื่องจริง
ครับผมอ่ะที่แน่ๆก็เห็นองค์ปู่แล้วก็ต้องได้โชคเนาะ
ครับผม
อ่ะบัดนี้ก็มาเบิ่งในส่วนตัวเลขตัวเบอร์พ่อน้องพิมพ์
ครับ
ที่เห็นองค์ปู่แล้วตีเป็นจังไดแล้วก็หลังจากเห็นองค์ปู่แล้วกลับมานอนอีกก็เลยมาฝันมันบ่
แม่นครับ
โอ้
ฝันสองรอบ
ครับผม
จนละเมอหมดแล้วครับจนอีเหลืออีเลิง
ชัดเจนครับผม
ภาษาลาวเนาะอีเหลืออีเลิงก็คือไหล
ไหล
ละเมอพูดนะ
ครับละเมอละเมออีเหลืออีเรื่องครับ
ครับ
เอานี่นะครับอ่ะคนมีโชคสรุปบัน
ครับก็เป็นตัวเลขจากทั้งเหตุการณ์จริงและความฝันของพ่อน้องพีมนะครับเนาะ
ในคืนเดียว
ในคืนเดียวครับในคืนเดียวนะครับซึ่งตัวเลขที่พ่อน้องพิมพ์จับให้ นะครับ จากที่ปู่มาหานี่ แล้วก็ปู่มาปรากฏให้เห็นอยู่นี่
ครับ
นะครับ ฟันไปที่บ้านเลขที่ปู่
แม่นครับ
851
แม่นครับ
ครับผม แล้วก็ในส่วนหลังจากนั้น หลังจากที่เห็นปู่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เข้าไปนอนฝันนะครับปู่มาเกี่ยว
ฝันอีก แม่นครับ
ปู่มารัดที่ตัวนะครับ อันนี้ก็คือแปลเป็นตัวเลขออกมาครับผม ก็คือ 57 กับ 59
ครับ
นะครับ จังใดก็ให้ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผม
ครับผม
แต่ว่าถ้า FC สิคิดเห็นเป็นประการอื่นก็แล้วแต่แต่ละคน
คอมเมนต์มาครับ ออกความคิดเห็นซอยกัน
ครับผม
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 มีความคิดเห็นต่างกันไหน บ่ว่าจะเป็นในส่วนตัวเลขหรือว่าปู่มา
ปรากฏ
ปรากฏให้เห็นนะ มาหลายสิ่งหลายอย่างล่ะไป แล้วแต่ผู้ใดที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มา มาบอกมากล่าวกันเนาะ
ครับ เดี๋ยวจะแปะรูปที่พ่อน้องพิมพ์ถ่ายได้ลงไว้ให้เบิ่งนำแต่ว่าต้องดูตอนกลางคืนถึงจะชัด
ครับผม ต้องดู
ชัดเจนมากครับ ตอนกลางคืนครับ แต่ว่าขอย้ำนะครับเด้อ ส่วนของเคิ่งองค์ไปทางหางของท่านนะครับ
ครับ
ครับผม
จะบ่เห็น จะเห็นช่วงหน้าอกขึ้นมาแล้วติดประดับ เขาเอิ้นสังวาลบ่ครับ
ครับผม
ครับ
ช่วงหน้าอก นึกในภาพไหมครับ ช่วงหน้าอกแล้วโค้งขึ้นมา เป็นเศียร แล้วเป็นโค้งองค์เพิ่น
ครับผม
นะครับ
เป็นเขาโค้งเพิ่นวันต่อไปเนาะ
ครับผม
เอาสิตัว บัดนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
ชัดเจนแล้ว ในส่วนของ
แนวทางของพ่อน้องพิมพ์
เหตุการณ์ที่พ่อน้องพิมพ์
ครับ
พ้อเนาะ
ครับ
ครับผม
ประสบด้วยตัวเจ้าของเองแล้วก็ในส่วนตัวเลข
ครับ
ครับ
ก็ชัดเจนแล้ว
แต่ผมก็ยังบ่เชื่อตัวเจ้าของเลยว่าบ่น่าจะถ่ายติด
ครับผม เอาวันนี้ก็รบกวนพ่อน้องพิมพ์ส่ำนี้จ้ะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับพ่อน้องพิมพ์ครับผมครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ